มาต่อกันนะครับผมโอ้ยพูดซ้ำกันนั่งนะทุกคนประจำที่ได้แล้ว อันนี้คลิปต่อนะครับผม ไปเริ่มกันเลย เอ๊ะ คิดไปเองหรือเปล่ารู้สึกเหมือนทาจิบันะ เสยิบ ว่ามาแวบหนึ่ง โอเคนะ รอ ไม่ต้องรอกด enter ไปเลย อันนี้นะฮะเป็นแผนของทาจิบันะนะครับผม <laughs> ไม่มีการเอากล่องค่ะเอาข้าวกล่อง ไปใส่ถังขยะแล้วเอากล่องมันไปไหนไม่รู้ แล้วเขาตั้งใจจะให้เรากินไอ้ไส้กรอบนะที่ใส่นี่นะครับผม อะไรนะใส่ยาที่ทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์ อัมพาตชั่วหนึ่งนะ ชั่วคราวนะชั่วคราว นี่นะไส้กรอบเธอวางสลับที่นะ <laughs> แล้วเราก็จะรอให้เขากินนะติดตามชมเอาเองแล้วกัน ขออภัยนะอันนี้มันจะไม่อันนี้มีทางเลือกแค่2ทางเท่านั้นคือ กิน เป็นไงเป็นกันงอม ตายแน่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 เดี๋ยวก่อนนะ อร่อยแฮะ จริงเหรออะ ดิฉันหมายถึงคุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ ไม่นะฉันว่ามันอร่อยดีอร่อยดี ถ้าทาจิบันะมองเราสลับ มองหน้าเราสลับกับ ข้าวกล่องของตัวเองครับแล้วครั้งเล่า อ่ะจะเห็นรูปด้านขวาซ้ายไอ้นี่พวกนี้เกะกะตานิดนึงนะอ่ะ เดี๋ยวโชว์หน้าให้ดูก็ได้ว่าสต็อปแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาต่อกันแล้วนะครับคราวนี้ผมมีรูปแล้วนะครับผม มาต่อกันเลยนะ ก็ส่วนพึมพำออกมาโดยมีแค่เราเท่านั้นที่ได้ยิน บ้าน่ะเขาควรจะเป็นอัมพาตไปแล้วสิ แบบนี้เราจะลอบสังหารเขาต่อไป ห้องพยาบาลยังไงดีล่ะ นั่นเหรอแผนฟังดูยุ่งยากชะมัด วางยาพิษให้ตายในห้อง ขั้นตอนเดียวจะง่ายกว่าไหมเนี่ยว่าไหมว่า ไปข้ามเลยแล้วกันนะ เจอหรือยังเจอแล้วค่ะ ดิฉัน เผลอวางสลับตำแหน่งกัน ก่อนจะไป ทำไข่ม้วน เดี๋ยวดู ตุก <laughs> เป็นออกมาพาดนี่ตุกไปแล้วอ่ะ คำถามนะฮะ คำถามจะมาแล้วนะครับผม นี่ไม่นานนี่แหละอ่ะ ถ้าเกิดอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนะฮะคุณเอ๋ยเผลออีกแล้วอ่ะคุณต้องไอ้นี่นะให้มันเต็ม10นะครับผม มันเต็ม10ถึงคุณพร้อมที่จะบอกความจริงแล้ว อ่ะ ขอโทษนะ โอเค นั่งเฝ้าเขานะฮะ เป็นพระเอกนะเราเป็นทำบทเป็นพระเอกนะฮะเราจะได้แต่งงานกับเขาภายในมัด นับบัดนาวตอนนี้แหละมา โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ โอเค อ่ะถ้าใครอยากอ่านนะฮะเข้ามาเล่นตัวเกมเลยนะเอาคลิปไว้ด้านล่าง ขนาดเรายังหิวแทบจะ ยังกินข้าวกล่องได้ไม่ถึง2 คำจะอิ่มอะไร ปัญหาก็คือเหลือขนมปังใส่ถั่วแดงแค่อันเดียว ยอมอดกินสักมื้อก็ได้ ไม่ได้ฮะช่วยไม่ได้ฮะ สำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับผมคลิป เว็บใต้คลิปเหมือนเดิม แล้วกันครับพระอาจารย์มีสามตอนนะครับผมโอเค พูดมากว่ะ สวยแล้วสิโอมรูมจะเริ่มไม่กี่แบบนี้จะทันไหมเนี่ย จุดจุดจุดนายคงหาคนอื่นที่ทำการบ้านโจทย์ข้อเดียวกับนายเสร็จแล้วแถมยังจะให้นายยืมลอกจนตัวสั่นอีกต่างหาก แล้วใครล่ะอย่าบอกนะ ถ้า โทชิโอะคุงไม่รังเกียจยืมสมุดฉันก็ได้จ้ะ มันหน้าแดงมาเลยนะเชียว เก๋ดีว่า ไม่ใช่ต้อง ขอรบกวนด้วยครับ ถ้าคุณยินดี จะว่าไปแล้วมีใครเห็นทาจิบานะบ้างไหม นี่ใกล้จะโฮมรูมแล้วนะ <laughs> ลองแม่งเลย <laughs> อ่ะฆ่าไปเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะเวลาตอนเย็น เลิกเรียนสักทีงั้นวันนี้ฉันกลับก่อนนะเฮ้ยมันไม่ต้องกระดกลิ้นนี่นะรอลิงก็เป็นรอลิงรอเรือก็เป็นรอเรือ สรุปว่าวันนี้ทาจิบานะขาดเรียนจริงๆด้วยสิ โอ้ยค่ะ แปลก แปลกชะมัด อาจารย์ชื่อคุณกระ โอเคขอตัดไม่ต้องตัดไม่เลย แค่เอาใบงานไปส่งคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตอบข้อนี้นะ อ่ะ ก๊อกก๊อก ทาจิบานะอาจารย์ให้เอาใบงานมาฝาก อ่ะแนะนำให้ตะโกนโดยทีนะ ทาจิบานะฉันเองอยู่หรือเปล่าฉันเองGameGood TheTv ไม่ตอบเลย <laughs> เธอไม่อยู่ในห้องเหรอ ประตูไม่ได้ล็อก ชักไม่น่าไว้ใจเลยฮะ ทาจิบานะ <coughs> เป็นไงเป็นกัน ฉันเข้าไปแล้วนะ บรรยากาศวังเวชอบคน ฮะ <laughs> อยู่หรือเปล่าเนี่ย ห้องก็ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มีตกลงเธออยู่หรือเปล่านะเธออยู่ใต้พื้นเนี่ยแล้วห้องนี้ล่ะ ทาจิบานะ พอ เสียงเพลงแม่งหน้าขนลุกชอบกล ทาจิมันนะ ทาจิมันนะนอนคว่ำหน้านิ่งบนพื้นไม่ขยับเขยื้อน เรารีบประคองเธอขึ้น เธอร้อนจี เสียงเพลงไม่น่าขนลุกจังวะ พอเลยพอเลย อาเชตัวอะเจอแล้ว ไม่ใช่นะนั่นมันกกนกางเกงใน ลูกแอปเปิล <laughs> น่ารักดีนี่ แนะนำให้กด ฉันชอบลายหมีมากกว่า <laughs> แต่ฉันชอบลายหมีน้อยมากกว่า กรี๊ด ไม่เอาตบโอ้ตบหน้าเลย ทาจิบานะ คลานมาคว้า น้องลิงของเธออย่างรวดเร็ว ทำอะไรของคุณกันคะโรคจิตหื่นกาม บ้าอำนาจ โจรขโมยชุดชั้นใน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมมาต่ออีกคลิปหน้านะ โอเคนะ มี10 นาทีในการแคสขอโทษด้วยนะคะบาย